บุรีรัมย์น้ำมูลเอ่อท่วมนาข้าวถนนในหมู่บ้านและคอกสัตว์ต้องเร่งอพยพขึ้นที่สูง น้ำมูลหนุนสูงขึ้นต่อเนื่องล่าสุดได้เอ่อนาข้าวถนนในหมู่บ้านและคอกสัตว์ป่าสวายสออำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ต้องอพยพสัตว์เลี้ยงขึ้นที่สูงแล้วขณะที่นาข้าวที่ถูกน้ำท่วมเริ่มเน่าเสียหายผู้ใหญ่บ้านอบต.ได้สำรวจรายงานอำเภอจังหวัด เพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือแล้วทั้งเตือนประชาชนเตรียมขนย้ายทรัพย์สินหลังปริมาณน้ำมูลเพิ่มขึ้นทุกวัน มวลน้ำเหนือจากจังหวัดนครราชสีมาที่ไหลมาสมทบลงแม่น้ำมูลส่งผลให้ปริมาณน้ำมูลเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดได้เอ่อล้นตลิ่งทะลักเข้าท่วมถนนในหมู่บ้านรวมทั้งคอกสัตว์และนาข้าวของเกษตรกรในพื้นที่บ้านสวายสอหมู่ที่สิบห้าตำบลนิคมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านและเกษตรกร ต้องสัญจรไปมาด้วยความลำบากเพราะถนนบางสายถูกน้ำท่วมสูงเกือบห้าสิบเซนติเมตรอีกทั้งต้องเคลื่อนย้ายสัตว์เลี้ยงทั้งโคกระบือไปไว้บนที่สูงแล้วกว่าห้าสิบตัวเนื่องจากคอกสัตว์ถูกน้ำท่วม นอกจากนั้นนาข้าวที่ถูกน้ำท่วมก็เริ่มเน่าเสียหายแล้วขณะที่ผู้ใหญ่บ้านและองค์การบริหารส่วนตำบลก็ได้ทำการสำรวจความเสียหายเพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือตามระเบียบหลักเกณฑ์นอกจากนี้ยังได้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดพร้อมประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนชาวบ้านโดยเฉพาะที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำได้ขนย้ายทรัพย์สินขึ้นไปไว้บนที่สูงเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำทะลักเข้าท่วมเสียหายเพราะขณะนี้น้ำมูลเพิ่มสูงขึ้นทุกวัน นายสมพรอนุกูลผู้ใหญ่บ้านสวายสอได้บอกว่าหลังจากปริมาณน้ำมูลเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ได้เอ่อท่วมทั้งถนนในหมู่บ้านคอกสัตว์และนาข้าวของเกษตรกรได้รับความเสียหายไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ไร่ซึ่งเบื้องต้นก็ได้สำรวจรายงานความเสียหายให้ทางอบต.อำเภอเพื่อจะได้ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบตามขั้นตอนนายบุญทันแก้วกองนอกรองนายกอบต.นิคมได้บอกว่าจากการสำรวจพบว่าในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำมูลเอ่อท่วมแล้วเจ็ดหมู่บ้าน จากทั้งหมดยี่สิบสี่หมู่บ้านซึ่งทางอบต.ก็ได้ลงพื้นที่สำรวจผลกระทบอย่างต่อเนื่องเพราะรายงานทางอำเภอและจังหวัดตามขั้นตอนและได้ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อเตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือชาวบ้านและเกษตรกร
ไอ้น้ำเริ่มมาประมาณ ต้นเดือนสิงหาครับ สิงหาครับถึงปัจนี้แต่ว่าเดือนขึ้นสูงนี่ประมาณต้นเดือนกันยาครับ ที่ขึ้นสูง
กระทบอีหยังแน่คะอีหยังเสีย
กระทบก็คือเพราะท่วมให้ท่วมหน้าของพ่อแม่พี่น้องเขาครับ
นี่แล้ว
ครับท่วมให้ท่วมหน้า
หลาย
สัตว์น้ำของ
หลายครับประมาณที่อยู่ ทางท่ามทั้งทั้งนี่ที่ลุ่มนี่ประมาณสองหลายไร่ครับ ที่ร่วมกับขกกองน้ำมานี่ครับครับ
เฉพาะหมู่เดียวสิ
สองหมู่ครับกับขกกองครับประมาณสองร้อยไร่ครับ
สภาพเขาตอนนี้เป็นยังไง
โอ้เน่าหมดแล้วครับเน่าหมดแล้ว
เสียหายหมดแล้ว
เสียแล้วบ่ได้แล้วครับ
ตอนนี้นี่สำรวจอีหยังจังได
ไอ้นี่ทางภาครัฐเพิ่นก็ให้สำรวจน้ำท่วมไปครับ ครับ ก็บอกพ่อแม่พี่น้องเขาว่า ก็คือเสียค่าเก็บเกี่ยวคือเสียค่าน้ำท่วม มันมีสองอย่างครับก็คือเขาบ่เฮ็ดน้ำท่วมเขาก็ได้ค่าเก็บเกี่ยว ถ้าเขาเฮ็ดค่าเก็บเกี่ยวเขาก็บ่ได้น้ำท่วม แต่ว่าผลประโยชน์ไผใหญ่หลายผมก็บ่ทันรู้ครับ
เห็นว่าตอนนี้นี่น้ำมูลกำลังแบบขึ้นเรื่อยๆนี่
ยังขึ้นเรื่อยๆครับ
ขึ้นประมาณมือกี่เซนแล้วก็ มันสิส่งผลกระทบอหย่างไร
เดี๋ยวนี้ประมาณห้าเซนได้ครับต่อมือ
ต่อมือหนึ่ง
ครับ
น้ำประปาหน่อยก็ไม่ได้ใช้แล้ว
เตรียมรับมือจังไดค่ะเห็นว่ากำลังจะเข้าบ้านไปหลายหลังแล้ว
หลายหลายแล้วครับก็เดี๋ยวนี้พวกมีงัวมีควายก็เตรียมเฮ็ดคอกไว้ที่อยู่บ้านแล้วที่สูงแล้ว เริ่มอพยพขึ้นไปแล้วครับ
ค่ะ มีการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนลูกบ้านยังไง
ครับคือมันบ่เป็นน้ำหลากต่างคนต่างหูก็ค่อยๆเอาเองครับคือมันบ่เป็นน้ำมาหลากมาเป็นแบบน้ำแบบในภูเขาจังซี่นะเออมันบ่เป็นน้ำค่อยๆมาครับ พวกเรามาจากโคราชเหรอครับพี่ไม้พี่ไม้ถ่วมพร้อมกับถ่วม
อืม
บุรีรัมย์มาถ่วมอีก
กับน้ำฝนเขาเดือด
ครับ
มากับฝน
มาจากลำเอียงก็ลำทะเม็นใช่สิ ลำเอียงก็
ไม่ใช่
มาจากลำมะเพิงมานี่แหละครับ
ลำตะโคงมาผม
เอ่อลำตะคองลำมะเพิง
เบิ่งแต่หน้าแถวบ้านโน่น
มูลบน
ท่วมแน่นอน
มา
สายทางดำก็ยังท่วมหมดนั่น
จุดแสง
ตำบลเฮา
ตำบลเฮานี่ก็การเว้าไปตามนี่ก็มันยี่สิบสี่หมู่บ้านครับ เดือดร้อน
มีมูลจากหมู่บ้าน
อ่าริมมูลนี่อยู่ประมาณหกหมู่บ้านครับ
หกหมู่บ้าน
ครับ
ท่วมเบิดบ่หน้า
ครับท่วมหน้า
ติดริมมูล
ครับ
ทุกหมู่บ้านบ่
ทุกทุกหมู่บ้านครับ
ท่วมนี่คือท่วมระดับขนาดใด
คือกับ
ประมาณนี้เลย
กับกับเบื้องสภาพแบบเดียวกัน คือการว่าง่ายกับสงสารพี่น้องเกษตรเนาะที่เขากำลังอยู่ในเก็บเกี่ยว นะครับก็มันเอาบ่ทัน ขึ้นมาไว้น้ำพายุมันแทบทุกมือตามที่เบิ่งแล้ว ทุกมือ นะครับ
ตอนนี้เบ็ดเสร็จแล้วที่ที่ที่มันท่วมแบบเนี้ยประมาณกี่หมู่บ้านที่เสียหายเลยอ่ะ
เสียหายนี่ตามที่ตำบลนิคมเฮากันน้ำสายน้ำมูลนี่กัน ก็อยู่ประมาณหกเจ็ดหมู่บ้าน
กี่ร้อยไร่
ครับเป็นพันไร่แหละครับ ผมมึงแล้วจะไหลมาจากหมู่แปดเฮา มาหอดหมู่เก้า ของตำบลนิคมเฮา
แนวทางขั้นตอนนี้ต้องสำรวจเสนอไปใดคะ
ก็สำรวจไอ้ภาครัฐเพิ่งให้สำรวจลงเรียบร้อยแล้วนะครับทุกหมู่บ้าน
เหลือแต่ประกาศ
ก็ยังประกาศแล้วครับประกาศให้สำรวจแล้วนะครับ
ว่าทั้งอำเภอจังหวัดประกาศยัง
ประกาศประกาศตำบลนิคมอยู่ สองหมู่บ้านป่ะครับ
สิ่งสิ่งที่เขากังวลตอนนี้เพื่อเตรียมรับมือ มวลน้ำใหม่ที่จะมาเนี่ยมีการแจ้งเตือนยังไงบ้าง
ก็ผู้ใหญ่กับประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดยามแลง
ให้
ให้พี่น้องระมัดระวังเรื่อง
ยกสิ่งของที่พ่อ
สิ่งของที่เป็นเอาขึ้น
พ่อขึ้นได้ก็เอาขึ้น
เป็นหมูเป็นงัวเป็นอ่าเครื่องครัวเรือนเฮาที่ อยู่ ชายฝั่งเฮานี่มันก็มีหลายครอบครัวอยู่ นะครับ
News24 สุรชัยพิรักษาภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน